สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาวสามช่าและพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมกอล์ฟซิ่งวิ่งขวาเขียวหวานนะครับผม วันนี้ผมจะพาไปชมนะ รถ กระบะนะครับผมมาตั้งเสียงใหม่รถน้องฟองน้องฟองนะครับ เมื่อกี้เขามาก็ลืมให้ฟังเสียง เดิมนะฮะแกบอกเสียงแกออกจะ แตกๆหน่อยนะเมื่อกี้ก็เนื่องจาก สปริงมันหย่อนนะ ฟิล์มมันก็ออกยืดๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะผมก็เลยตั้งเสียงไปให้ใหม่ เดี๋ยวเราไปรอฟังเสียงลองฟังเสียงเสียงใหม่น้องเขานะ แต่ลั่นมากนะครับผมคันนี้ เสียฟ้องเสียฟ้องนะครับผมยุทธนานะครับผม บางท่านก็อาจได้พบได้เจอเขาบ้างแล้วนะรถคันนี้รถคันนี้นะ นี่สามช่า เอ็น โอ เจ็ดห้าหนึ่งนะครับผมน้องฟอง อยู่กับสามช่ามานานนะ นี่ไฟเลี้ยวซิ่งด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราตามไปฟังเสียงกัน กี้ตั้งในหมู่บ้านนะเมื่อกี้แต่ต้องมาฟังเสียงข้างหน้า เดี๋ยวเราฟังจากข้างหลัง เนี่ยน้องฟองน้องฟองนะนี่น้องฟองนะผมเป็นไงแต่เมื่อกี้เป็นไรถึงมาตั้ง
เพี้ยนครับ
เสียงเวียนครับ <laughs> อ่าโอเคไปเดี๋ยวพี่ตามตูดไปเลยเองกดไปเลยไหนดูปุ่มกดหน่อยดิ
นี่ครับ
นี่ปุ่มกดสไตล์เสียก๊อตนะครับผมนะปุ่มเดียวอ่ะเดี๋ยวเราตามไป อ่านะครับผมเสียงจะใหญ่ๆหน่อยนะครับผม โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับน้องฟองนะ จัดไปจัดไปครับผมเพี้ยนกันมาตั้งใหม่เด้อ โอ้โหมันยังสามารถนะใช้นิ้วเดียวกดนะเนี่ยมันยังเป็นจังหวะนะครับผม <laughs> โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับผมเจอกันคลิปหน้าจ้า